ครับผมขอบคุณคุณเชิดชัยมากนะครับที่ถือสายรอนะครับ
ครับ
ครับผมจากการตรวจสอบข้อมูลในระบบนะครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกที่จะชำระค่าบัตรเครดิตกับทางเราในตอนไหนครับ
เท่าไหร่แล้วครับ
ยอดค้างชำระจำนวนเงิน 49,578 บาทถ้วนครับ
อ๋อ เอ้า ผมไม่ได้มียอดค้างนะพี่
เอาแล้วทำไมข้อมูลของคุณลูกค้าเนี่ยถึงแจ้งขึ้นมาในระบบของทางเราได้ล่ะครับ ข้อมูลที่แจ้งขึ้นมาในระบบเนี่ย คุณลูกค้าเนี่ยได้ทำการเปิดใช้งานบัตรเครดิตกับทางเรานะครับเป็นบัตร Express Cash เลขท้าย 5478 ทำการเปิดใช้งานที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายนะครับ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ยยังไม่ได้ทำการชำระเลยสักครั้งนะครับ ทางเราเนี่ยจึงติดต่อคุณลูกค้ามาในครั้งนี้นะครับ
ครับแต่ผมเปิดอยู่สมุทรสาครครับ ผม
คุณลูกค้ายืนยันนะครับว่าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องอะไรกับบัตรเครดิตใบนี้เลย
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้าช่วยถือสายเราสักครู่นะครับเดี๋ยวทางเราจะทำการโอนสายคุณลูกค้าเนี่ยไปยังเจ้าหน้าที่แผนกตรวจสอบข้อมูลนะครับ
ครับ
รบกวนถือสายรอสักครู่นะครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณที่ถือสายรอนะคะยังสายอยู่ตรงกับคุณเชิดชัยชื่นใจนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะในเบื้องต้นเนี่ยคุณลูกค้าบอกว่าคุณลูกค้าไม่มีบัตรเครดิตเหรอคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าจากการตรวจสอบเนี่ยลูกค้าก็เป็นลูกค้าของธนาคารกสิกรไทยของเราอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
เป็นครับแต่อยู่สมุทรสาครครับ
ก็คือคุณลูกค้าไม่ได้เป็นคนเปิดบัตรเครดิตใบนี้เองถูกต้องนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะลูกค้าเดี๋ยวทางธนาคารของเราขออนุญาตชี้แจงข้อมูลตรงนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความถูกต้องนะคะก็คือทางเราเนี่ยได้ทำการตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ซ้ำนะคะบัตรเครดิต Express Cash และเลขท้าย5478เนี่ยได้ทำการสมัครไว้ภายในใต้ชื่อของคุณลูกค้าจะทำการสมัครไว้เมื่อวันที่1เดือนพฤศจิกายนปี 2565 นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายนปี 2565 เนี่ยได้ทำการรูดใช้จ่ายไปทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ 49,578 บาท จนถึงณปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ได้มีการชำระค่างวดเข้ามาเลยนะคะ วันนี้ทางเราก็เลยโทรมาเรียนแจ้งให้ทราบเพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยทำการชำระค่าบัตรเครดิตนะคะ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยคุณลูกค้าบอกว่าคุณลูกค้าไม่ได้เป็นคนเปิดบัตรเครดิตใบนี้เองถูกต้องนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าเนี่ยไปแจ้งความนะคะ แล้วก็ให้เอาใบรับรองแจ้งความเนี่ยมายื่นกับทางธนาคารของเรานะคะ เพราะยังไงก็ตามตอนนี้บัตรตัวเนี้ยค่ะ ก็คือได้ทำการสมัครใช้งานไว้ภายในใต้ชื่อของคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ได้ทำการรูดใช้จ่ายในชื่อของคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าหากระดาษกับปากกามาจดข้อมูลค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวจะให้ข้อมูลหลักฐานในการแจ้งความนะคะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้าพร้อมจดและแจ้งได้เลยนะคะ
พอดี ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าเขียนว่าหมายเลขบัตรเครดิตนะคะ6226นะคะ
ครับ6226
ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็0902นะคะ
แป๊บหนึ่งนะพี่ไม่ทัน
ค่ะได้ค่ะ
รอสักครู่
ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าเขียนว่า6226แล้วก็0902 1014ค่ะ
แป๊บหนึ่งพี่
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ1014นะคะ
แล้ว
แล้วก็5478นะคะ
62